บอสณวัฒน์พูดแรง ทำไม missgrandmyanmar 2024 ถึงชวดที่1เพราะไม่มีคุณภาพพอเป็นที่1เหมือนมาเล่นลิเกให้ดู บอสณวัฒน์บอกตรงน้องแต่แต่ไม่เป็นตัวของตัวเอง สู้คนอื่นๆไม่ได้ เหมือนหุ่นยนต์ถูกควบคุมโดยเอ็นดีเมียนมาทำให้พลาดตำแหน่งที่1แม้ทีมจะบอกไม่เอามงแล้ว แต่ณวัฒน์ย้ำตำแหน่งยังคงเป็นของน้องจนกว่าน้องจะพูดเอง ด้านชาวเน็ตแสดงความเห็นว่าไม่เหมาะจริงๆค่ะ ที่3ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว ไทยก็สวยยังตกรอบเลย สวยกว่านางอีก ลิเกสนุกกว่าอีกค่ะ คุณณวัฒน์ให้รองก็ให้เกียรติมากพอแล้ว สวยแค่ตอนแต่งหน้า ปัดตก10ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ไม่เหมาะที่1เลย อินเดียสวยพร้อมกว่าเยอะภูมิใจในสิ่งที่ได้เธอ ตอนแรกก็สวยอยู่แล้วค่ะ พอทำตัวแบบนี้แล้ว อย่าได้มงเลยจะดีกว่า กรรมการคงไม่ตัดสินเฉพาะแค่รูปร่างหน้าตาเท่านั้น สวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ สมองต้องมีด้วย นางเอกลิเกบ้านฉันยังสวยกว่า คุณณวัฒน์ตรงไปตรงมาและเด็ดขาดดี ตามนั้นค่ะบุคลิกก็ไม่สมมงแล้ว อินเดียสวยและโดดเด่นกว่า จริงค่ะ ไม่เหมาะและหวังเกินไป อินเดียเขาสวยกว่าเธอ เขายังสวยกว่าเธอมากๆ สวยอย่างเดียวไม่พอค่ะ วุฒิภาวะ ทัศนคติ ความงามจากข้างใน และความดีที่สร้างในสังคมมีสู้เขาหรือเปล่า